สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็เฮ้ย เฮ้ยไม่
มันแข็งแล้วบ่
ปูนมันแห้งแล้วนี่ เฮ้ย
แข็งแล้วบ่ติ
เฮ้ย มันต้องได้ มาปั่นก่อนนะ FC
เอาเลย แม่ถ่ายคลิปให้
นะ ปั่นก่อนปั่นก่อน
มาเริ่มงานตอนบ่ายกันเลยนะพี่น้องเราปั่นปูนก่อนนะ เอาน้ำใส่คู่ถังหน่อยสิ
โอ้น้ำก็มีตรงนี้ เอาน้ำใส่ก้นถังหน่อย ปูนมันแห้งแล้วนี่ เว้ยมาแม่
เริ่มงานยามบ่ายกันเลยนะคะหลังจากที่เรากินข้าวมาแล้วเนาะ พ่อไม่ได้กินได้นี่ เอา นี่
อะไร
ดึงดิกัดแป๊บดิมันกัดไม่ได้นะ
แห้งเร็วเนาะ
มันเดือดร้อน สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนี้ Channel นะคะเริ่มงานยามบ่ายกันเลยเนาะตอนนี้ลุงนี้ไป ตักน้ำนะคะนู่น ทางด้านโน้นนะตักน้ำ เพราะว่าเราจะไปเสียบสายยางไว้ตอนกลางวันไม่ได้นะคะ
มาถึงก็ไม่รอช้านะ FC รีบปั่นเลยนะ เดี๋ยว เจ้าพงจะปั่นตรงนี้บ่
ก็ปั่นห้องน้ำไง
เดี๋ยวค่อยจะเข้าห้องน้ำนะ
ห้องน้ำมันแห้งเลยล่ะ
เอาน้ำมา
เจ้าจะเข้าไปทำไมยังไม่ได้ติดสุขภัณฑ์
ฮะ
เจ้าจะเข้าห้องน้ำทำไม
อ๋อไม่ได้เข้าอย่างนั้น
บอกโอเคสัน
เดี๋ยวจะปั่นช่วยกันนะ FC เพราะว่าเราเป็นสายปั่นเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปหา
โอ้โห
โอ้เตียงก่อน หนาตึ๊บเลยเนาะ
นะตรงนั้นน่ะ
เขียงอยู่ไหนเขียง เฮ้ยอันบางๆอยู่ในช่างพงเหรอ
มาเอาน้ำมา
มันไม่ถนัดอันนี้เลย เจ้าใช้อันนี้ไป น้ำไม่เหลือ กำลังบอก
ตรงนี้ไปเอาอยู่
นี่ไปหิ้วอยู่
ตอนนี้กำลังไปเอาน้ำ FC
ส่วนไอ้นายก็เข้าห้องน้ำไปแล้วพี่น้องไปใช้บริการ
เฮ้ยแข็งแล้วนี่หว่า
ห้องน้ำแล้ว
เฮีย
เอาน้ำใส่
แข็งเร็วจังเลย
ถ้าสมมุติว่าเราไปนานกว่านี้นะ
เอาปะ รอน้ำก่อนโอ้ยแจ๋วนี่แหละ
เอาให้พ่อมาต่อยด้วย
ไม่แบ่งกันบอก
แบ่งคนละครึ่งแบ่งคนละครึ่ง อ่ะแบ่งน้ำกันพี่น้อง เอาลุงนี้ ไม่ได้ปั่นนะลุงนี้ก็เสิร์ฟน้ำนะพี่น้องนะ
เราก็จะมาปั่น
ตอนนี้แอดไนก็เข้าไปประจำการอยู่ที่ห้องน้ำแล้วนะคะ ลุงนี้ไปเสิร์ฟน้ำอีก
โอ้ยยิ่งเข้าเดี๋ยวมัน รู้สึกไง
มันค้ำท้องบ่
มันทำท้อง
ระวังอ้วกออกเด้อ บ่ายนี้เราก็ลุยงานกันเลยนะคะพรุ่งนี้เตรียมส่งมอบนะคะ FC ทำไวเสร็จไวนะคะ
ทำท้อง
โอ้เสียงปั่นของแอดไนนะ น้ำคู่ที่สองของลุงนี้มาแล้วนะ ก็ขอเป็นแอดมินให้ลุงนี้นะคะวันนี้ ตั้งแต่เทปูนแล้วนะมี FC หลายท่านว่า แม่มาต่อยใครถ่ายคลิปให้ลุงนี้นะคะหนูถ่ายเองนะคะแต่โทรศัพท์มันร้อนนะ ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เพราะว่าลุงนี้เอามาเครื่องเดียวนะคะ FC ถ้าเอามาสองเครื่องก็โอเคอยู่แต่อันนี้ลุงนี้ใครเอามาเครื่องเดียวนะคะ
ไม่ต้องเอาน้ำช่วยนะ FC
เพราะมันแห้งเกินไปเหรอ
มันแห้งมันแห้ง
หืม ถึงกับเกิดสำลอก <laughs> ไหน พ่อมาต่อยจะอ้วกออกไหม
มันอิ่มไอ้
กินข้าวอิ่มนะ
นมด้วยนี่แหละ กินข้าวก็อิ่มพอแห้งแล้ว
มันกินกาแฟเนาะ เมื่อกี้กะว่าจะไปปูเสือกินในมะม่วงนะคะ FC ถ้ากินมะม่วงเข้าไปอีกแล้วโอ้โหเกิดเรื่องแน่นะ นั่งแล้วมันค้ำท้องตัวเองพี่น้องดังอ้อกเลยนะเมื่อกี้ เคยเห็นแต่น้องบิวเนาะน้องบิวมันอิ่มนมนะพ่อ โอ้เสียวฟันเด้
โอ้ทำไมมันจะออก
<laughs> เป็นเหมือนกันเหรอ
มันเปรี้ยว เห็นดิ
มันออกบ่
เอออยู่นี่
<laughs>
มันแน่นมันแน่น
มันออกเลยเจ๊ นะทั้งพ่อมาต่อยแล้วก็แอดในพี่น้องเอ้ยได้ยินแต่เสียงควัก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 เนาะ ออกแดดเยอะมันก็ไม่ดีนะมันร้อนเนาะ เราก็ต้องนั่งในร่มให้กำลังใจแอดในก็อยู่ทางด้านโน้นนะพี่น้องนะ เสียงดังควัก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 ขากล้องตั้งอยู่นะ มีขากล้องเป็นเพื่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ